สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะก็มารายการแกะกล่องพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มีพระเครื่องส่งมาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับว่ามีพระอะไรบ้างและจะได้เช่าหรือไม่เช่าไปชมกันเลยครับเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนะบล็อกธรรมดานะครับแบบนี้ นะครับแต่อย่างนี้จะไม่แพงนะครับนะ มีพระใช้หน่อยหลักพันต้นๆนะครับนะ พ่อคงบางกระพร้อมนะครับนี่รุ่นสุดท้ายอันนี้เป็นเหรียญที่ไม่แท้นะครับเห็นไหมตัวตัดตัดสุดไปเลย นะครับต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเหรียญพ่อแดงครับ ผมบอกเลยว่าเฉียบมากนะครับนะ เก๊ดีมากๆเลย ไม่แท้นะครับถือว่าทำดีมากๆนะเหรียญนี้ครับดูไหมร่องคนาก็ดีนะครับตัวตัดแต่ตัวตัดไม่ได้นะตัวตัดจะเป็นการถอดมาแต่ก็ถือว่าถอดในดีในระดับหนึ่งเลยนะ เห็นไหมเหรียญมันจะตัดแบบมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีกไปเลยเห็นไหมตัดดีนะแต่ไม่แท้นะครับธรรมชาติพื้นเหรียญ มีกากทำทำเหมือนคล้ายๆเลยนะครับนะแต่ว่ากากด้านหลังจะเยอะไปหน่อยโอ้นี่เป็นบล็อกตาไก่ด้วยนะเนี่ย ตาไก่บาลางนะครับเห็นไหมจะมีติ่งตาไก่อย่างนี้เหรียญเป็น หลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะ เอฟ ซี ดูไว้อันนี้คือบล็อกนิยมบาลางเห็นไหมมีขีดบาลางขึ้นไปและมีตาไก่อย่างนี้สวยๆหลายหมื่นถึงแสนแต่เหรียญนี้ไม่แท้นะครับถ้าแท้สภาพนี้ต่อให้สึกยังไงก็หลายหมื่นได้อยู่ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นพระคงอันนี้ไม่แท้นะครับส่วนอันนี้เป็นพ่อโสธรครับ นะครับเป็นปี สองพันห้าร้อย นะครับนะอันนี้ก็ พอได้นะครับนะ อันนี้ก็พอได้ครับอันนี้ก็พระใช้มาหน่อยนะครับนะก็หลายๆพันนะครับ ถ้าสวยๆก็หลักหมื่นนะครับเดี๋ยวนี้ติดต่อเจ้าของไปอีกทีแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับอย่างนี้ก็สวยๆหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะ นะครับตอนนี้มาแรงนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญสแตมป์ปีสองห้าสามศูนย์นะแบบนี้นะครับ นะนะครับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับนะ หลักหมื่นนะนี่จะติดต่อเจ้าของไปแล้วกันนะครับนะ มาเหรียญพ่อดิ่งอันนี้ผมขอแกะดูหน่อยนะ เนื่องจากเหรียญมันอยู่ในเลี่ยมนะจะแกะให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะครับนะ อันนี้สวยๆเป็นหมื่นนะนะครับเหรียญพ่อดิ่งบางวัว เขาบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นสองของท่าน นะครับรุ่นแรกก็อันนึงหลักล้านแล้วนะครับนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับนะ ว่าจะแท้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับนี้ มีความตื้นอยู่นะนะครับนะยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งคืนให้นะหลวงพ่อทบนะครับนะ นะครับ รูปหล่อพ่อทบนะครับ หลักหมื่นนะครับนะอันนี้ก็เช่ากับ เอฟ ซี มานะครับนะ นะครับสวยๆก็หลักหมื่นนะครับอันนี้ นี่ก็เป็นพ่อเสมเซงลี่ฮอนะครับ นะครับนี่สวยๆก็หลักพันหลายๆพันอันนี้ก็พันบวกลบนะครับนะพอพลอพ่อเกษมครับ ทางนี้เดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีแล้วกันนะครับนะ มีเหรียญระฆังด้วยแต่เหรียญระฆังไม่แท้นะครับนะ นะครับทำไมไม่ส่องเลยครับขนาดหูเหรียญไม่ได้ครับหูเหรียญใหญ่ไป นะครับใหญ่ไปนี่ไม่ได้ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็น โอ้โหพ่อเกษมโอ้ชุดนี้น่าจะปลอมเยอะนะเก๊แกะบล็อกใหม่เลยนะ เก๊แกะบล็อกใหม่เลยเหรียญนี้แท้หน่อยแต่ว่าจมูกบี้นะครับ เหรียญโชคดีอันนี้ไม่แท้นะครับอ๋อเหรียญพ่อวิบูลย์นะครับอันนี้เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับนะ นะครับอันนี้เป็นอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับสมัยก่อนแพงมาก นะครับอันนี้เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของไปตรงนี้ ไม่แท้เลยนะ ตื้นเลยไม่ได้เลย นี่ก็เป็นเหรียญพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญรุ่นสี่รุ่นสี่พ่อแดงนะครับนะ โอ้โห ย่อยๆนั่นเลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพวก คุณแม่บุญเรือนนะครับนะ อันนี้ก็สวยๆก็หลักพันนะครับนะสวยๆ สองพันบวกลบ สองสามพัน พ่อหยอดเหรียญนางเหลียวพ่อเกษมนะครับสภาพใช้นะสวยๆก็หลายๆพันนะครับนะ เหรียญเซ็งลี่ฮ้อหน้ากากทองคำนะครับอย่างนี้หลายๆหมื่นนะครับนี่กองพันสองเนื้อนวะ อย่างนี้ก็หลักหมื่นนะครับนะใครมีเดี๋ยวนี้ส่งมาขายได้เลยนะครับนะ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ